ผู้ชายคนนี้เดิมคิดว่าสามารถจัดการสาวน้อยสตรีมเมอร์ระดับ 18 ได้ตามใจชอบ สตรีมเมอร์ตัวเล็ก ฮ่าฮ่าสุดท้ายกลายเป็นบอสเพนกวินมาเกี่ยวข้อง มาโทรมาถามความรับผิดชอบด้วยตัวเอง แพลตฟอร์มถ่ายทอดสดเมายาคืนของขวัญทั้งหมดเต็มจำนวน คืนเงินกลับมา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะสตรีมเมอร์ระดับ 18 คนนี้ มีพี่ชายลึกลับ ตอนที่หลินเย่าได้รับข้อความ เธอแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ครั้งนี้ของขวัญถูกคืนเต็มจำนวน นั่นหมายความว่าเธอได้เงินเพิ่มมาหลายสิบล้าน โดยไม่ต้องทำอะไร โดยไม่ต้องเสียอะไรเลย คุณหวังเรื่องจัดการเรียบร้อยแล้ว แพลตฟอร์มเมาหยาคืนรายได้จากของขวัญให้ฉันเต็มจำนวน ยังได้เพิ่มมาอีกหลายสิบล้าน ขอบคุณที่ช่วยเหลือ พรุ่งนี้ฉันจะเลี้ยงข้าวเพื่อขอบคุณ หลินเย่ารู้ว่านี่เกี่ยวข้องกับคุณหวังแห่งชาติ เธอพิมพ์ข้อความวีแชทส่งไปเพื่อขอบคุณ เย่าเออถ้าจัดการเรียบร้อยก็ดีแล้ว คุณฉินก็ช่วยด้วย จะชวนเขามาด้วยไหม คุณหวังแห่งชาตินี้เป็นพี่ใหญ่ที่ค่อนข้างซื่อสัตย์ ตอนนี้ยังไม่ลืมน้องชายคนที่สองของเขา ได้สิ นายส่งเบอร์ติดต่อของเขาให้ฉัน ฉันจะคุยกับเขาเอง ลินเย่าตอบกลับ ตอนนี้ฉินเฟินกำลังนวดอยู่ในคลับสุดหรู ผลกระทบจากการย้ายบ้านที่หนักหน่วงเริ่มมา ปวดเมื่อยไปทั้งตัว ติ้งทันใดนั้นโทรศัพท์ดังขึ้น ฉินเฟินลืมตาขึ้นครึ่งหนึ่งแล้วเปิดแอปแชท มองดูแวบหนึ่ง พบว่าเป็นเย่าเออที่ add เขา ฉินเฟินลุกขึ้นทันที ดูตื่นเต้นสุดขีด ฉินเฟินรีบกดเพิ่มเพื่อน พิมพ์ข้อความส่งไป พูดถึงเย่าเออ ฉันคือฉินเฟิน คุณฉินขอบคุณที่ช่วยเหลือ คุณหวังบอกฉันแล้วพรุ่งนี้จะเลี้ยงข้าวนาย นายว่างไหม ไม่นานเย่าเออตอบกลับว่าว่าง ว่างตลอดเวลา ฉินเฟินรู้สึกดีใจจนตัวสั่น ลินเย่าชวนเขาไปกินข้าวเขาจะไม่ว่างได้ยังไง ไม่ว่างก็ต้องทำให้ว่าง ทั้งสองคุยกันไปมาสองสามประโยค ลินเย่าวางโทรศัพท์แล้วเดินมาหาฉันบอกว่า พี่ บ้านเราควรตกแต่งอะไรเพิ่มไหม รู้สึกว่ามันขาดอะไรบางอย่างฉันจะจัดการเอง ฉันมีของอยู่บ้าง ฉันได้ยินแล้วหาข้ออ้าง ออกไปข้างนอกฉันไม่ได้ไปไหนไกล เดินเล่นรอบๆแล้วกลับมาพร้อมของ ลินเย่าเห็นฉันออกไปไม่นาน พกของกลับมาเต็มไปหมด ก็ไม่ได้ถามอะไรเป็นพิเศษ ช่วยฉันจัดของที่นำกลับมา วางไว้ตามจุดต่างๆในบ้าน ตอนกลางคืน ลินเย่ายังคงเริ่มถ่ายทอดสด เพื่อนๆทุกคนสวัสดีค่ะ ตอนนี้เริ่มถ่ายทอดสดแล้ว ลินเย่าทักทายทุกคนในห้องถ่ายทอดสดแล้วพูดว่า ผู้ใช้ 326 เย่าเออไม่เจอกันวันเดียวเหมือนข้ามสามฤดู ผู้ใช้ 887 เย่าเออพี่ชายเธออยู่ไหน ผู้ใช้ 698 เย่าเออฉันมาถึงเมืองโมตูแล้ว ไม่รู้จะได้เจอเธอโดยบังเอิญไหม ไม่ได้ถ่ายทอดสดเล่นเกมกับทุกคนนานแล้ว วันนี้จะถ่ายทอดสดเล่นเกมสักสองสามตา ลินเย่าพูดกับกล้อง ผู้ใช้ 877 อย่าทำเลย เราไม่ได้อยากดูเธอเล่นเกม ถ้าเธอเล่นเกมเราจะเลิกติดตาม ผู้ใช้ 974 ใช่เล่นเกมแล้วเลิกติดตาม ผู้ใช้ 631 เราอยากดูพี่ชายเธอ เธอเล่นเกมแล้วใครจะดู ลินเย่าทำหน้ามึนพี่ชายฉันอยู่ในห้อง หรือจะให้ฉันไปแอบดูเหรอ ลินเย่าอารมณ์เสีย ต่อไปห้องถ่ายทอดสดของฉันจะกลายเป็น ห้องของพี่ชายแล้ว ผู้ใช้ 332 เธอทำอะไรก็ได้ แต่อย่าถ่ายทอดสดเล่นเกม ดูไม่ไหวจริง ฮ่าฮ่าผู้ใช้ 698 เธอพาเราไปดูบ้านเธอหน่อย ตั้งแต่เธอย้ายบ้าน เรายังไม่ได้ชื่นชมให้ดีเลย งั้นก็ได้ ลินเย่าตกลงตามคำขอของทุกคน เริ่มขยับกล้อง ให้ทุกคนได้ชื่นชมวิลล่าที่เธอเพิ่งซื้อ ผู้ใช้ 699 เย่าเออบ้านเธอใหญ่จริง ฮ่าฮ่าผู้ใช้ 662 นี่ไม่ใช่เรื่องไร้สาระเหรอ เย่าเออเป็นเศรษฐีตัวน้อยที่ซ่อนตัว ผู้ใช้ 366 ขอให้เลี้ยงดูหน่อย ช้างเป่าใจมอบจรวดให้เย่าเออ20 ลูก และพูดว่าเย่าเออ ขยับกล้องช้าลงหน่อย ให้ฉันดูภาพวาดนั้น ทันใดนั้นได้รับแจ้งเตือนการมอบจรวด ลินเย่ามองไปที่ห้องถ่ายทอดสด ก็สังเกตเห็นคำพูดของช้างเป่าจาย ลินเย่าชี้ไปที่ภาพวาดบนผนังแล้วถามว่าภาพนี้เหรอ ช้างเป่าจายใช่เล็งให้ตรง หน่อยให้ฉันดูให้ชัด ฮ่าฮ่าผู้ใช้ 987 หรือว่าภาพวาดนี้มีอะไรพิเศษ ผู้ใช้ 3,311 ดูชื่อของคนนี้สิ รู้เลยว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผู้ใช้ 327 ผู้เชี่ยวชาญอะไรกัน เดี๋ยวนี้เน็ตเต็มไปด้วยผู้เชี่ยวชาญ ฉันก็ผู้เชี่ยวชาญนะ ผู้เชี่ยวชาญจีบสาว ช้างเป่าใจเย่าเออภาพวาดนี้เธอขายไหม ดูแล้วน่าสนใจมาก ผู้ใช้คนนี้ ภาพนี้พี่ชายฉันเอากลับมาเมื่อวันนี้ พวกนายยังรับซื้อด้วยเหรอ ลินเย่าถามด้วยความสงสัย ช้างเป่าใจเย่าเออ ถ้าพี่ชายเธอยอมปล่อย ฉันยินดีซื้อในราคา10 ล้าน ผู้ใช้ 9,744 เท่าไหร่ 10 ล้าน โอ้โห จริงหรือปลอม ผู้ใช้ 221 ไม่น่าเชื่อ แค่ภาพวาดที่แขวนในบ้านจะมีค่า 10 ล้าน ผู้ใช้ 6,698 นี่มันหลอกเย่าเออเล่นแน่ ฮ่าฮ่าไม่แปลกที่ผู้ใช้ไม่เชื่อ แม้แต่ลินเย่าเองก็ไม่เชื่อ ถามด้วยความสงสัยว่าผู้ใช้คนนี้ภาพวาดนี้คืออะไร มีค่า10 ล้านได้ยังไง ต่อให้เป็นภาพวาดที่มีค่าจริง ดูผ่านกล้องนายก็บอกไม่ได้ว่าจริงหรือปลอม ช้างเป่าใจฉันรู้ ฉันดูตำราภาพวาดนี้มามากเกินไป ภาพนี้ดูเหมือนของจริง เธอดูด้านหลังภาพวาดมีตราประทับ เปิดไฟแล้วจะเห็นชัด ลินเย่าครึ่งเชื่อครึ่งสงสัยเปิดไฟฉายในโทรศัพท์ ตามคำแนะนำของช้างเป่าใจดูด้านหลังภาพวาด ใช้ไฟฉายส่อง มีตราประทับจริง ฮ่าฮ่ามีตราประทับจริง ฮ่าฮ่าลินเย่าร้องออกมาด้วยความตกใจ ผู้ใช้ 352 ภาพวาดนี้ของใคร มีค่า10 ล้านจริงๆ เรอ ผู้ใช้ 987 ช้างเป่าใจภาพวาดนี้เป็นของเก่าเหรอ ผู้ใช้ 6,982 คงเป็นของเก่าน่ะสิ ไม่งั้นทำไมถึงมีค่านัก ผู้ใช้ 3,210 พวกนายรู้เรื่องอะไรกัน ของเก่ามีมูลค่าไม่แค่นี้หรอก ทุกคนอย่าทะเลาะกันเลยมีอะไรให้ทะเลาะกันเหรอ ช้างเป่าใจนายบอกว่าภาพวาดนี้มีค่า10 ล้านจริง ฮ่าฮ่าลินเย่าถามในห้องถ่ายทอดสด ลินเย่าก็อยากรู้เหมือนกัน ภาพวาดที่มีค่า10 ล้าน ทำไมพี่ชายถึงเอามาแขวนไว้หน้าประตูครัว หรือว่าพี่ชายไม่รู้ ช้างเป่าใจเย่าเออแน่นอนจริง ฮ่าฮ่าถ้าพี่ชายเธอยอมปล่อย ฉันสามารถจ่ายเงินมัดจำได้ทันที แต่ไม่เป็นไรหรอก นี่ของพี่ชายฉันตัดสินใจแทนไม่ได้ ลินเย่าส่ายหัวปฏิเสธ ช้างเป่าใจน่าเสียดายจริง ฮ่าฮ่าผู้ใช้ 321 เย่าเออ รีบดูสิว่ามีสมบัติอะไรอีกบ้าง ผู้ใช้ 987 ใช่ ภาพวาดนี้แขวนหน้าประตูครัว แน่นอนว่าต้องเป็นของที่ไม่มีค่าที่สุด ผู้ใช้ 66,568 โอ้แม่เจ้า นี่มันครอบครัวแบบไหนกัน ภาพวาด10 ล้านแขวนหน้าประตูครัว ถ้าเป็นบ้านฉัน ฉันยอมให้ที่นอนกับมันเลย ตามคำแนะนำของผู้ใช้ ลินเย่าเริ่มขยับกล้องไปดูที่ห้องหนังสือ วันนี้ในห้องหนังสือมีของวางไว้เยอะมาก ไม่ต้องพูดถึงความอยากรู้ของผู้ใช้ ลินเย่าก็อยากรู้ด้วย ช้างเป่าใจเย่าเออขยับกล้องช้าลงหน่อย นี่คือหม้อจือหลงทรายนกนางแอ่น และปากกาขนนกนั่นทำจากขนาหนกยูงโบราณสองชิ้นนี้เป็นสมบัติแท้ๆ ผู้ใช้ 201 ขอความรู้หน่อย ผู้ใช้ 3,201 โอ้โห ฉันเพิ่งค้นหาในใบดู หม้อจือหลงทรายนกนางแอ่นคือที่ฝนหมึกในตำนาน สมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ ผู้ใช้ 220 จริงหรือปลอม ผู้ใช้ 3,987 ฉันแค่อยากรู้ว่านี่ขายได้เท่าไหร่ ช้างเป่าใจที่อยู่ไกลในต่างจังหวัด เจ้าของร้านตกใจจนพูดไม่ออก นี่คือที่ฝนหมึกในตำนาน ทำไมถึงอยู่ในบ้านธรรมดาได้ ของแบบนี้เขาเคยเห็นแค่ในหนังสือโบราณ ไม่เคยเห็นของจริง ด้วยสายตาที่ช่ำชองมาหลายปีของเขา ของชิ้นนี้ดูแล้วไม่ใช่ของปลอม ตามคำถามไม่หยุดของผู้ใช้ ช้างเป่าใจสงบสติแล้ว มอบจรวด100 ลูกให้เย่าเอ๋อช้างเป่าใจเย่าเอ๋อที่ฝนหมึกนี้เป็นสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ ถ้าจะแปลงเป็นราคา สามารถแลกวิลล่าในเมืองโมตูได้เลย เธอถ่ายรูปให้ฉัน จากทุกมุมได้ไหม ผู้ใช้ 6,623 ช้างเป่าใจ คราวนี้ทำไมไม่บอกว่าจะซื้อช้างเป่าใจ เพื่อนคนนี้ล้อเล่นฉันไม่มีสิทธิ์ครอบครอง เดี๋ยวฉันส่งข้อความส่วนตัวหา ลินเย่าเห็นช้างเป่าใจมอบจรวดและซื่อสัตย์ก็ตกลงส่งให้ช้างเป่าใจมอบจรวดเพิ่ม200 ลูกและบอกว่าขอบคุณมาก ด้วยการเปิดเผยของจริง2ชิ้นวันนี้ ห้องถ่ายทอดสดยังคงถกเถียงไม่หยุด ลินเย่าไม่มีอารมณ์ถ่ายทอดสดต่อ ก็เลยปิดการถ่ายทอดสดก่อน จากนั้นถ่ายรูปจือหลงหม้อทรายนกนางแอ่นส่งให้ช้างเป่าใจ ลินเย่ารีบวิ่งขึ้นไปชั้นบน เธออยากถามฉัน ว่ารู้ไหมว่าของที่เอากลับมาเป็นสมบัติ พี่ของที่นายเอากลับมาวันนี้มีค่ามาก นายรู้ไหม ลินเย่าวิ่งเข้ามาในห้องฉันแล้วถามอย่างอดใจไม่ไหว มีค่ามากเหรอไม่รู้ฉันส่ายหัว ฉันไม่ค่อยมีแนวคิดเรื่องเงิน ของพวกนี้ตั้งแต่สมัยก่อน มีคนให้ฉันมา ฉันก็ไม่ได้ใส่ใจ วางไว้ข้าง ฮ่าฮ่าคราวนี้มีเรื่อง ฉันใส่ของทั้งหมดเข้าไปในแหวนมิติ แล้วเอามาด้วย ลินเย่าได้ยินแล้วทำท่าเหมือนรู้อยู่แล้ว พี่ไม่รู้จริง ฮ่าฮ่าแล้วของอื่นๆล่ะ ลินเย่าถามต่อ คงไม่แย่หรอกฉันคิดแล้วพูด ฮิฮิงั้นเรารวยแล้ว ลินเย่าดีใจเหมือนนักสะสมเงินตัวน้อย ตาเป็นประกายเขียว เป็นของเธอหมดแล้ว อยากจัดการยังไงก็แล้วแต่เธอ ฉันยิ้มแล้วพูด ของพวกนี้สำหรับฉันไม่ใช่เรื่องใหญ่ จริงเหรอดีเกินไปแล้ว ลินเย่าได้ยินแล้วกระโดดสูง แน่นอนจริงตามใจเธอเลย ฉันพยักหน้า ฮิฮิพี่ดีที่สุดเลย ลินเย่าได้ยินแล้วกอดแขนฉัน ออดอ้อน อีกด้านหนึ่งหลังอาการป่วยของเท่าหลินหายดี ทันทีที่วงการทองคำเกิดความโกลาหล เพราะอาการป่วยของเท่าหลินหลายคนใหญ่รู้กัน ตอนนี้เท่าหลินกลับบ้านอย่างมีความสุข นี่ทำให้คนต้องประหลาดใจ หลายคนไปหาหมอหลิวแพทย์ประจำตัวของเท่าหลิน เพื่อสืบถาม หมอหลิวเองก็ไม่รู้เรื่อง แค่บอกว่าเท่าหลินดูเด็กลง10 กว่าปี ส่วนเรื่องอื่นเขาไม่รู้ คนที่มีใจก็ไปหาเท่าหวัง เท่าหวังไม่กล้าเผย แค่บอกว่าได้ยาวิเศษมาโดยบังเอิญ พ่อตาของเขากินยาวิเศษนี้ถึงหาย สมชื่อยาจริง ฮ่าฮ่า เป็นยาวิเศษจริง ฮ่าฮ่า ยาวิเศษอะไร ที่ทำให้คนแก่ใกล้ตาย กลับมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เด็กลง10 กว่าปี นี่มันน่าตกใจสุด ฮ่าฮ่า ถ้าหวังช่วงนี้ได้หน้าในวงการชั้นสูง โชว์ตัวสักหน่อย บางคนใหญ่ที่ไม่ค่อยติดต่อ โทรมาทักทายเขา ยังถามว่าบริษัทเขาตอนนี้ ต้องการเงินหมุนเวียนไหม ทั้งทางตรงและทางอ้อม อยากรู้ว่ายาวิเศษของเท่าหวังมาจากไหน พวกเขามีเงิน แต่ซื้อชีวิตความแก่ชราโรคภัยไม่ได้ ใครกล้ารับประกันว่าจะไม่ป่วย ถ้ามียาวิเศษของเท่าหวัง เหมือนได้ประกันชีวิตเพิ่ม เท่าหวัง2 วันนี้รับโทรศัพท์จนเบื่อ เป็นคนในวงการไม่รับก็ไม่ดี ทำได้แค่ตอบอย่างอดทน ตอนนั้นโทรศัพท์ของเท่าหวังดังขึ้นอีก เขากลัวไปหมด โทรศัพท์ดังแล้ว วงล้าวมองโทรศัพท์ที่เพนกวินมาเรียกเข้ามา รับสาย ถามว่าคุณหมามีอะไรสั่ง เท่าหวังพูดแบบนี้ก็เกินไปแล้ว เราเป็นใครกับใคร ฉันจะกล้าสั่งนายได้ยังไง เพนกวินมาหัวเราะเบาๆจากปลายสาย อย่ามีเรื่องก็พูดมา เท่าหวังขัดจังหวะ มีเรื่องจริง ฮ่าฮ่า ครั้งก่อนที่นายบอกเรื่องสตรีมเมอร์เย่าเออ ฉันจัดการให้แล้ว เพนกวินมาแสดงท่าทางเหมือนต้องการเอาใจ นี่ไม่ใช่สิ่งที่นายควรทำเหรอ เท่าหวังถามกลับ เออควร ฮ่าฮ่า เพนกวินมาดูเขินอายหลังจากได้ยิน ไม่มีอะไรก็วางสายแล้วเท่าหวังบอก เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินว่าพ่อตานายออกจากโรงพยาบาลแล้ว เท่าหลินสุขภาพดีไหม เพนกวินมาถามจุดประสงค์ของการมาครั้งนี้ของตนเองในที่สุด มาแล้วมาแล้ว แน่นอนว่าเพนกวินมาก็เช่นกัน ใช้ข้ออ้างมาถามเรื่องยาวิเศษ นายก็อยากรู้ว่ายาวิเศษมาจากไหนใช่ไหม เท่าหวังถาม เฮ้เฮ้เท่าหวังบอกใบ้หน่อยสิ เป็ดเพนกวินถูกเกาหวังเปิดโปง หัวเราะโดยไม่ปิดบัง อันนี้ฉันบอกไม่ได้ นายฉลาดขนาดนี้คิดเองสิ เอาล่ะ ฉันยังยุ่งอยู่เท่าหวังพูดแล้วเตรียมวางสาย เท่าหวังเดี๋ยวก่อนอย่าวาง ฉันมีเงินสดในมือหน่อย จะเอาไปให้นายใช้ เป็ดเพนกวินเห็นเก่าหวังเตรียมจะวางสาย เขาร้อนใจ เท่าไหร่เท่าหวังสนใจ มานี้มีน้ำใจมากกว่าคนอื่น20,000 ล้าน เป็ดพเนกวินสะบัดฟันกล่าวว่า โอนมาเลยเท่าหวังบอกแล้วเรื่องยาวิเศษ เป็ดเพนกวินเห็นเก่าหวังยินยอม ในใจตื่นเต้น ยาวิเศษอะไร ฉันไม่รู้ ลูกชายฉันเสี่ยวหวังให้มารีบโอนเงินมา เท่าหวังพูดจบแล้ววางสายทันที ไม่ให้เป็ดเพนกวินมีโอกาสพูด เป็ดเพนกวินมองโทรศัพท์ที่ถูกวางสาย จมอยู่ในความคิด เท่าหวังยอมรับเงิน แน่นอนว่าจะต้องเผยข้อมูล เขาต้องหาจุดอ่อนในคำพูดของเก่าหวัง ใครกันที่ให้ยาวิเศษแก่เท่าหวัง แล้วจุดอ่อนนั้นอยู่ที่เล่าหวัง ม้าพี่เพนกวินลงทะเบียนใน backend ของแมวทันที หาสตรีมเมอร์เย่าเอ๋อพร้อมตรวจสอบประวัติการมอบของขวัญของเย่าเอ๋อของขวัญ ส่วนใหญ่มาจากคนชื่อคุณหวังแห่งชาติ และผู้พิทักษ์ของเยาเออมอบให้คุณหวังแห่งชาตินี้คือใครม้าพี่เพนกวินแน่นอนว่าทราบดีเขานึกถึงเยาเอออีกครั้งเพราะของขวัญจากการถ่ายทอดสดถูกระงับเท่าหวังและฉินเจี้ยนชวนโทรมาถามเองคำถามก็มาทำไมเยาเออถึงได้รับความสำคัญขนาดนี้เมื่อเชื่อมโยงเหตุการณ์ก่อนและหลังม้าพี่เพนกวินสามารถสรุปได้ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับเยาเออดังนั้นแหล่งที่มาของยาวิเศษก็ชัดเจนแล้วม้าพี่เพนกวินรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยเท่าหวังยังคงมีความซื่อสัตย์แม้จะไม่บอกตรงฮ่าฮ่าแต่ก็ให้เบาะแสเขาม้าพี่เพนกวินครั้งนี้ไม่รู้สึกเสียดายโอนเงิน 20,000 ล้านให้เท่าหวังทันทีจากนั้นเท่าหวังส่งข้อความมาฉันรู้อยู่แล้วว่านายฉลาดม้าพี่เพนกวินเห็นที่นี่มุมปากยกยิ้มหัวเราะโดยไม่รู้ตัวเขาเริ่มสมัครบัญชีในแพลตฟอร์มเหมาหยาเติมเงิน 1,000 ล้านเข้าไปรอให้เย้าเออถ่ายทอดสดเขาจะไปมอบของขวัญให้คุณหวังแห่งชาติด้วยคาดว่าคงเป็นความชอบที่ได้มาจากการกระทำนี้ที่สำนักงานใหญ่แพลตฟอร์มเหมาหยาเมืองเจียงเฉิงคุณเฉินดูเหมือนมีคนใช้ข้อมูลส่วนตัวของมามาห้องทำงานของประธานเฉินเจี้ยถูกผลักเปิดมีคนบุกเข้ามาพูดอย่างรีบร้อนหมายความว่ายังไงเฉินเจี้ยได้ยินคำว่าหมาก็ใจสั่นเมื่อวานเพิ่งถูกด่าเมื่อกี้ระบบเทคนิคใน backend ตรวจพบว่ามีคนใช้ข้อมูลส่วนตัวของมามาสมัครบัญชีและเติมเงิน 1,000 ล้านหยวนฉันสงสัยว่าข้อมูลของมาถูกขโมยคนนั้นรีบพูดดีนายออกไปก่อนฉันจะถามมามาเฉินเจี้ยโบกมือให้คนนั้นบอกให้ออกไปก่อนจริงๆแล้วเฉินเจี้ยก็สงสัยว่าข้อมูลของมาถูกขโมยไปมาคือใครเขาจะมีเวลามาดูถ่ายทอดสดเหรอยังเติมเงิน 1,000 ล้านหยวนเพื่อมอบของขวัญปกติเขาเป็นคนหลอกให้คนอื่นเติมเงินตัวเองไม่เคยเติมสักบาทไม่เคยเติมเงินเฉินเจได้โทรหาแผนกวินม้าอย่างมั่นใจมีอะไรครับเพนกวินมาถามเมื่อรับสายมาข้อมูลส่วนตัวของคุณถูกขโมยยังสมัครบัญชีในแพลตฟอร์มเติมเงิน 1,000 ล้านหยวนฉันอยากเตือนมาดูข้อมูลธนาคารหน่อยป้องกันความเสียหายที่มากกว่านี้เฉินเจี้ยเล่าข้อมูลที่เพิ่งรู้เจพูดกับแผนกวินม้าเมื่อแผนกวินม้าได้ยินก็รู้สึกไม่ดีเลยนายมันสมองมีปัญหาหรือไงฉันสมัครบัญชีแล้วยังไงฉันดูถ่ายทอดสดไม่ได้เหรอฉันสมัครและเติมเงินเองนายมีปัญหาอะไรน้ำเสียงของแผนกวินม้ามีความสงสัยอยู่บ้างมาสมัครเองยังเติมเงิน 1,000 ล้านหยวนเฉินเจี้ยแทบไม่เชื่อหูตัวเองไก่ตืดยังถอนขนได้เขาเอาโทรศัพท์ออกมาดูเป็นเบอร์ของมามาจริงๆไม่ได้โทรผิดมาในเติมเงินเองจริง ฮ่าฮ่าเฉินเจี้ยได้ยินแล้วเสียงดังขึ้นหน่อยนายไม่ได้พูดไร้สาระเหรอแล้วเรื่องของเย้าเออครั้งก่อนนายจัดการยังไงเพนกวินนึกได้ว่าเขาแค่สั่งเฉินเจี้ยจัดการเรื่องของเย้าเออให้ดียังไม่ได้ถามว่าเขาทำยังไงฉันคืนเงินทั้งหมดที่มอบให้ครั้งก่อนให้เย้าเออไม่เก็บสักบาทแผนกวินม้าได้ยินถึงตรงนี้รู้สึกดีขึ้นหน่อยในที่สุดก็ทำอะไรดีๆสักครั้งจากนั้นเฉินเจียพูดต่อว่าฉันยังอัปเกรดระดับให้เย้าเออต่อไปของขวัญที่มอบให้เขาแบ่งกับบริษัท 1 9 เย้าเออได้ 9 ส่วนเพนกวินที่รู้สึกสบายใจขึ้นในใจได้ยินแล้วโกรธจัดด่าว่านายมันอยากได้เงินของฉันด้วยเหรอใครอนุญาตให้เก็บ1 ส่วนต่อไปของขวัญทั้งหมดของเยาเออเป็นของเขาทั้งหมดเฉินเจี้ยถือโทรศัพท์ตกใจฉันทำอะไรผิดอีกแล้วทำไมถูกด่าอีกเฉินเจถูกเพนกวินม้าด่าอย่างไม่มีเหตุผลหาเรื่องน่าเบื่อพูดสองสามคำแล้ววางสายเที่ยงวันหลินเย่าชวนคุณหวังแห่งชาติและฉินเฟิร์นสองคนไปกินข้าวแล้วกลับมาบ่ายก็เริ่มถ่ายทอดสดอีกเพื่อนๆเจ้าตัวน้อยน่ารักของพวกคุณออนไลน์แล้วหลินเย่าเปิดถ่ายทอดสดทักทายทุกคนในห้องถ่ายทอดสดเซียวมามอบจรวด 1,000 ลูกเซียวมามอบจรวด 1,000 ลูกเซียวมามอบจรวด 1,000 ลูกหลินเย่าเพิ่งเปิดห้องถ่ายทอดสดไม่ถึง2 นาทีมีคนชื่อเสี่ยวมามอบจรวดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องผู้ใช้ 987 โอ้โหเย่าเออเธอได้ใจของบอสใหญ่อีกคนแล้วผู้ใช้ 632 อาจารย์ใหญ่มาอีกแล้วคู่แข่งขอบคุณเสี่ยวมาสำหรับจรวดที่มอบให้ขอบคุณมากฮ่าฮ่าหลินเย่ามองจรวดที่มอบมาไม่หยุดในห้องถ่ายทอดสดเธอขอบคุณอย่างมีความสุขตอนนั้นเฉินเจี้ยออกจากความสงสัยก็เข้ามาในห้องถ่ายทอดสดอยากดูว่าเย้าเออนี้เป็นใครกันแน่ที่ทำให้มามามอบของขวัญเองเพิ่งเข้ามาในห้องถ่ายทอดสดแล้วเห็นพเนกวินม้าขึ้นไปอย่างรวดเร็วเซียวมามอบจรวด 1,000 ลูกฟู่หยานเย้าเออเจอกันครั้งแรกจรวดเล็กๆน้อยๆไม่นับเป็นการเคารพผู้ใช้ 3,668 เซียวมาคนนี้ทำไมพูดเหมือนลุงเลยผู้ใช้ 6,997 ฉันก็รู้สึกแบบนั้นผู้ใช้ 998 ไม่ต้องรู้สึกแน่นอนว่าเป็นลุงดูที่รูปโปรไฟล์ของเขามีแค่รูปเพนกวินลุงจะทำแบบนี้ได้ยังไงเซียวมาเย้าเออเธอสวยจริงฮ่าฮ่าเซียวมาเย้าเออเธอเหมือนนางฟ้าตัวน้อยเซียวมาเธออายุเท่าลูกสาวฉันถ้าพวกเธอรู้จักกันแน่นอนว่าต้องเป็นเพื่อนซี้กันได้เฉินเจมองพเนกวินม้าในห้องสตรีมทำตัวเหมือนคนเลียทักทายเย้าเออตลอดและชมไม่หยุดมันทำลายโลกทัศน์ของเขานี่ยังเป็นหมามาที่สุภาพเรียบร้อยทำงานอย่างเย็นชาและรอบคอบคนนั้นอยู่อีกไหมขณะที่เพนกวินม้าห่างไกลไม่รู้เลยว่าเฉินเจี้ยก็เข้ามาดูถ่ายทอดสดด้วยไม่งั้นคงไม่เลียแบบนี้ขอบคุณสำหรับคำชมลุงเสี่ยวมาคนนี้ไม่ต้องมอบเพิ่มแล้วเยอะเกินไปเย้าเออขอบคุณมากมีโอกาสจะไปเป็นเพื่อนกับลูกสาวนายหลินเย่ามองเสี่ยวมาที่ยังมอบจรวดไม่หยุดเตือนเขาช้างเป่าใจเย้าเออขอบคุณสำหรับรูปเมื่อวานวันนี้จะหาสมบัติต่อไหมฉันเตรียมพร้อมที่จะประเมินให้เธอแล้วช้างเป่าใจมอบจรวด100 ลูกช้างเป่าใจเมื่อวานนายไม่ได้บอกว่าจะซื้อภาพวาดนั้นเหรอเมื่อวานฉันถามพี่ชายแล้วถ้านายอยากได้ฉันขายให้หลินเย่าพูดในห้องถ่ายทอดสดช้างเป่าใจดีดีดีขอบคุณเย้าเออช้างเป่าใจมอบจรวด500ลูกเสี่ยวมาภาพวาดอะไรเท่าไหร่ผู้ใช้ 6,658 พี่เสี่ยวมาภาพวาดที่ควรค่าแก่การสะสมช้างเป่าใจเสนอราคา10 ล้านผู้ใช้ 698 พี่เสี่ยวมาสนใจไหมเสี่ยวมาฉันให้20 ล้านเย้าเออขายให้ฉันพเนกวินม้าเห็นตรงนี้ทันใดนั้นกระโดดจากโซฟาถ้าฉันซื้อภาพวาดนี้จะได้เจอเย้าเออถึงตอนนั้นทุกคนไม่สนิทกันเหรอนี่มันข้ออ้างที่ได้มาฟรี ฮ่าฮ่าเพนกวินม้าจะไม่ตื่นเต้นได้อย่างไร ช้างเป่าใจผู้ใช้เสี่ยวมาคนนี้มาก่อนได้ก่อน นายทำแบบนี้มันเกินไปหน่อยไหม เสี่ยวมาอะไรมาก่อนได้ก่อน ฉันเคยได้ยินแค่ว่าราคาสูงได้ไป ผู้ใช้ 669 บอสรับเขาฉันไปเลย ผู้ใช้ 369 ลุงเสี่ยวมา บ้านนายยังขาดลูกเขยไหม ผู้ใช้ 366 ลุงเสี่ยวมาบ้านนายต้องการสัตว์เลี้ยงไหม ผูกฉันไว้เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้ฉันเลี้ยงง่าย ลุงเสี่ยวมาอันนี้ขอโทษจริง ฮ่าฮ่าเมื่อวานช้างเป่าใจบอกฉันแล้ว ไม่ใช่เรื่องราคา นายให้ 20 ล้านฉันรู้สึกผิด ลินเหยาไม่ยอมรับราคาที่เพนกวินม้าเสนอ ลินเหยาพูดแบบนี้ได้รับคำชมอย่างเป็นเอกฉันท์ไม่ต้องพูดถึงผู้ใช้ แม้แต่พเนกวินม้ายังมองเหยาเอาเป็นเอาตาย ไม่แปลกที่เขาจะมียาวิเศษ เขาไม่ขาดเงินเลยนี่นา เฉินเจี้ยนั่นโง่จริงๆที่ระงับรายได้ของเขา สมองมีปัญหาจริง ฮ่าฮ่าช้างเป่าใจขอบคุณเยาเออ ขอบคุณเยาเออมาก เธอเป็นสตรีมเมอร์ที่ซื่อตรงที่สุดที่ฉันเคยเจอ ช้างเป่าใจมอบจรวด500ลูกเสี่ยวมา เยาเออ บ้านเธอยังมีภาพวาดอะไรอีกไหม ฉันเสนอราคาไปแล้ว เธอต้องให้ฉันซื้ออะไรบ้างสิ มีก็มีแต่ฉันไม่รู้ราคา ฉันจะหาภาพหนึ่งมาให้ช้างเป่าใจช่วยดู ลินเย่ายังไม่เคยเจอคนที่ขอแบบนี้ ลินเย่าพูดจบแล้วถือกล้องเดินเข้าไปในครัว หลังประตูครัวยังมีภาพวาดแขวนอยู่อีกช้างเป่าใจ นายช่วยดูภาพนี้ให้ฉันหน่อย ลินเย่าพูดจบแล้วเล็งกล้องไปที่ภาพบนผนัง ช้างเป่าใจโอ้โห โอ้โห นี่คือลายมือของหลิวซื่ออยู่ นี่ของแท้ นับเป็นของเก่าแล้ว ในการประมูลครั้งก่อน ภาพวาดที่เหมือนกันของหลิวซื่ออยู่ ประมูลได้30 ล้าน ผู้ใช้ 395 โอ้โห อะไรวะเนี่ย ผู้ใช้ 36,687 เย้าเออบ้านเธอยังขาดคนรับใช้ไหม ผู้ใช้ 96,874 เพื่อนที่บอกจะเป็นสัตว์เลี้ยงเมื่อกี้ โอกาสของนายมาอีกแล้ว ลินเย่าทำหน้าตกใจ ภาพวาดที่แขวนมุมครัวนี้มีค่า 30 ล้าน นายไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหม ช้างเป่าใจ จริงหรือปลอม ลินเย่ากลืนน้ำลายถามด้วยความตกใจ ช้างเป่าใจเย้าเออ แน่นอนจริง ฮ่าฮ่าเซียวมาเย้าเออ ฉันให้40 ล้านฉันขอแอดนาย เซียวมาฉันชอบภาพนี้มาก เซียวมาภาพนี้คือสิ่งที่ฉันใฝ่ฝัน 40 ล้านเธอห้ามลดราคา ไม่งั้นมันไม่สมกับความตื่นเต้นของฉัน เฉินเจี้ยนั่งในห้องทำงานของเขา ตาโต มองหมามาที่ทำตัวเป็นคนเลียในห้องถ่ายทอดสด เขาแทบไม่เชื่อสายตา นี่ยังเป็นหมามาที่เย็นชาคนนั้นอยู่อีกไหม ลินเย่าถูกคำพูดของเสี่ยวมาทำให้หัวเราะ มีผู้ใช้แบบไหนก็ได้จริง ฮ่าฮ่าเสี่ยวมานี้ดูเป็นคนรวยใหม่ ไม่เห็นเงินเป็นเงิน ตัวเองยอมขายภาพ 30 ล้าน เขายังยื่นหน้าเสนอ 40 ล้าน และห้ามลดราคา กับคำขอประหลาดแบบนี้ ลินเย่าเจอครั้งแรก เพื่อนที่ชื่อเสี่ยวมาคนนี้ นายยินดีจ่าย 30 ล้านซื้อจริง ฮ่าฮ่าลินเย่าตะโกนในห้องถ่ายทอดสดเสี่ยวมา แน่นอนจริง ฮ่าฮ่าจริงยิ่งกว่ามุกเซียวมาเย้าเออฉันส่งข้อความส่วนตัวหาเธอแล้ว add ฉันมาฉันจะจ่ายเงินให้เดี๋ยวนี้ลินเย่าถึงเปิดข้อความส่วนตัวคุยกับเสี่ยวมาและส่งข้อมูลติดต่อของเธอไปเสี่ยวมา add ลินเย่ามาทันทีทั้งสองคุยกัน2-3ประโยคเสี่ยวมาก็เร่งลินเย่ารีบส่งบัตรธนาคารให้เขาลินเย่าเพิ่งส่งบัตรธนาคารไปทันทีที่ได้รับโอน40 ล้านลินเย่าอึ้งไปครู่หนึ่งส่งข้อความไปว่าลุงเสี่ยวมาทำไมนายโอน40 ล้านมาเลยนายยังไม่ได้เห็นภาพเลยมีใครซื้อของส่วนตัวแล้วจ่ายเต็มจำนวนทันทีแบบนี้โดยเฉพาะ40 ล้านลินเย่าดีลุงเสี่ยวมาพรุ่งนี้เจอกันวางโทรศัพท์แล้วลินเย่าถ่ายทอดสดต่ออีกหน่อยแล้วปิดในวิลล่าสุดหรูเมืองโมตูพี่นายพูดอะไรชินชิงชิงดึงแขนชินเฟินเขย่าไม่หยุดครั้งก่อนเจอกันนอกโรงแรมวันหยุดราชวงศ์เขาก็สนใจฉันมากโดยเฉพาะคำเตือนของชินเจี้ยนชวนต่อเขาทำให้เขาสนใจมากขึ้นคุณยายของฉันฉันไม่ใช่พี่เธอเธอเป็นคุณยายของฉันได้ไหมอันนี้บอกไม่ได้จริงฮ่าฮ่าชินเฟินหน้าบูดวันนี้ถูกชินชิงชิงรบกวนทั้งวันเธอยังขอให้ฉันพาไปเจอฉันมีอะไรบอกไม่ได้ฉันว่านายแค่ไม่อยากบอกจะตายหรือไงชินชิงชิงไม่ยอมเลิกวันนี้ตั้งใจจะตื้อชินเฟินให้ได้นายไม่บอกก็ได้ยังไงก็ตามนายไปไหนฉันตามไปด้วยชินเฟินได้ยินแล้วอึ้งนอนบนโซฟาใช้หมอนปิดหน้าไม่อยากเห็นชินชิงชิงตัวกวนนี้อีกติ้งโทรศัพท์ของชินเฟินดังขึ้นชินเฟินเอื้อมมือล้วงโทรศัพท์จากกระเป๋ากางเกงเป็นข้อความจากกลุ่มชื่อทีมสนับสนุนเยาเออคุณหวังแห่งชาติสร้างกลุ่มแชทพิเศษดึงเยาเออและชินเฟินเข้ากลุ่มเพื่อให้ทุกคนคุยกันสะดวกเยาเออสองคุณชายพรุ่งนี้ช่วยฉันจองห้องที่โรงแรมวันหยุดราชวงศ์หน่อยฉันจะเลี้ยงข้าวคนชินเฟินอ่านข้อความแล้วลุกนั่งตัวตรงทันทีตอบกลับหนึ่งประโยคชินเฟินเยาเออเรื่องนี้ให้ฉันจัดการคนกี่คนก็ได้เยาเออฉันก็ไม่รู้จองห้องใหญ่ไว้คงพอใช้พวกนายมีเวลาจะไปด้วยไหมคุณหวังแห่งชาติพร้อมเสมอชินเฟินมีเวลาเยอะแยะเยาเอองั้นดีพรุ่งนี้เจอกันคุณหวังแห่งชาติพรุ่งนี้ฉันไปรับเธอชินเฟินกำลังพิมพ์ข้อความว่าฉันไปรับเธอยังส่งไม่ทันถูกคุณหวังแห่งชาติแซงหน้าเสี่ยวหวังนี่มันหมาแท้ฮ่าฮ่าชินเฟินโยนโทรศัพท์ลงด่าออกมาอะไรเหรอชินชิงชิงได้ยินแล้วถามด้วยความสงสัยไม่มีอะไรอะไรชินเฟินรีบโบกมือชินชิงชิงได้ยินแล้วเงียบใช้สายตาเจ้าเล่ห์มองชินเฟินมุมปากยิ้มเบาฮ่าฮ่าเช้าวันรุ่งขึ้นคุณหวังแห่งชาติไปรับหลินเย่าหลินเย่าถือภาพวาดที่เสี่ยวมาซื้อไปด้วยให้คุณหวังแห่งชาติไปรับผู้ใช้คนหนึ่งที่สนามบินก่อนคุณหวังแห่งชาติได้ยินแล้วรู้สึกอิจฉาอิจฉาอะไรผู้ใช้คนไหนที่ทำให้หลินเย่าไปรับที่สนามบินเองเมื่อคุณหวังแห่งชาติและหลินเย่าเห็นตัวจริงของเสี่ยวมาตาโตไอหาม้าน้อยคือเพนกวินม้ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าลุงหมาทำไมถึงเป็นนายคุณหวังแห่งชาติตกใจถาม